สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิวาวรรณเดชวิทยาวุฒิ สอนรายวิชาชีววิทยา หก รหัสวแหวน สามสามสองสี่หก ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ในวันนี้นะคะ เป็นการเปิดชั้นเรียน PLC รอบที่ สาม โดยพบปัญหาของนักเรียนก็คือ การนักเรียนขาดความเข้าใจในคำศัพท์ทางชีววิทยาค่ะ ซึ่งในสองรอบที่แล้วเราก็ได้ใช้เกมนะคะ ในการกระตุ้นและแก้ไขปัญหานักเรียนเพื่อ ให้นักเรียนมีความเข้าใจคำศัพท์ทางชีววิทยาเพิ่มขึ้น ในรอบนี้นะคะ เราจะเล่นเกมคำศัพท์ทางชีววิทยาในเรื่องอาณาจักรพืช เอ่อ เรื่องพืชที่มีท่อลำเลียงค่ะ และในวันนี้นะคะ ก็มีผู้ร่วม ชั้นเรียนนะคะ ท่านที่หนึ่งนะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ท่านรอง ถาวรเฉลิมจานค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณครูปริยพัฒน์ ตอโคกสูงค่ะ ท่านที่สามนะคะ คุณครูอนุรักษ์เทียบขุนทศค่ะ
ได้แก่เมกะสปอร์และไมโครสปอร์ ในพืชกลุ่มใดกลุ่มที่หนึ่งตอบค่ะ
Selegilela
นะคะ
Selegilela.
อ่ากลุ่มที่สองค่ะ
Selaginella
กลุ่มที่สามค่ะ
Selaginella
เฮ้ยโอ้ยเยอะ สี่ค่ะ
Selegilela.
ห้าค่ะ
Selaginella.
อ่าคำตอบของทั้งห้ากลุ่มตอบว่า select อะไรนะ โอ้ เอออ่ะมาดู Selaginella นะคะ Selaginella ถูกต้องค่ะ พูดคำตอบ ทุกคนจะต้องพูดคำตอบของตัวเอง โอ้ยตายเสียงว่าโอ้ยตายเสียงว่า ไม่ตายนะเอาแหละที่กลับไปอ่านกลับไปอ่านได้ค่ะนี่ไงอ่ะ กลุ่มที่หนึ่งตอบว่าอะไรคะลูก
ไลโคโพเดียม
ไลโคโพเดียมสองค่ะ
ไลโคโพเดียม
สามค่ะ
ไลโคโพเดียม
สี่ ห้า
ไลโคโพเดียม
เออฮะฮะ
ไลโคโพเดียม
ไลโคโพเดียม อ้าวคำตอบค่ะลูกคำตอบ ถูกไหมนี่ ไลโคโพเดียมถูกนะคะ นักเรียนคะเดี๋ยวเวลาที่นักเรียนเรียนนะคะนักเรียนจะรู้ว่าคำว่า double fertilization คือเวลาที่อับละอองเรณูไปตกที่ ยอดของเกสรตัวเมียก็จะแทงหลอดนิ้วลงมานะคะเนี่ยก็มาเจอ โอวุลก่อน แล้วก็ไปผสมกับไข่อีกทีหนึ่งนักเรียนคือมันผสมตรงนี้แล้ว ขั้นที่หนึ่ง double แปลว่าสองมันก็จะไป ผสมอีก ถ้าครูอธิบายมันจะจะยาวมากงั้นครูให้รู้ว่ามันมีการปฏิสนธิสองครั้งจำไว้นะคะ เป็นเช่นนี้ โอเคนะคะ จบเรื่องอาณาจักรพืช ทีนี้หน้าที่ของนักเรียนแล้วล่ะค่ะ หน้าที่อะไรคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิวาวรรณ เดชวิทยาวุฒิ สอนในรายวิชาชีววิทยา หก รหัสวิชาวแหวน สามสามสองสี่หก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก หลังจากมีการเปิดชั้นเรียน PLC ในรอบที่ สาม นะคะ สิ่งที่ช่วยในการพัฒนาผู้เรียนนะคะ ก็คือมีการใช้เกมในการกระตุ้นให้ผู้เรียนนั้น หาความหมาย ของคำศัพท์ทางชีววิทยา และ มีการให้นักเรียนอ่านออกเสียงอ่านคำศัพท์ นะคะออกเสียงซึ่งนักเรียนได้พูดนะและก็มีความกล้าหาญในการพูดมากขึ้นนะคะ สิ่งที่ควรปรับปรุงก็คือ ลำดับในการให้คะแนนของนักเรียนนะคะในการตอบปัญหาในการเล่นเกมนะคะ อีกหนึ่งข้อนะคะที่ควรปรับปรุงก็คือ ครูควรให้นักเรียนเปลี่ยนหรือสลับกันออกมาในการตอบคำถาม เพื่อที่นักเรียนหลายๆคนจะได้หมุนเวียนออกมา พูดคำศัพท์หรือตอบคำถามในการเล่นเกมค่ะ